ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วีแกนบูแมนยูโอนาน่าลงต่อ ฮอยลุนควงแม็กทูมิเน่คัมแบ็กฟันฉับสกอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์หลับรั้งอันดับ 8 พรีเมียร์ลีกเหลือความหวังประสบความสำเร็จฤดูกาลนี้แค่ถ้วย FA ครับ โดยจะประเดิมเส้นทางด้วยการไปเยือนวีแกนแอตเลติกทีมบ้านใกล้เรือนเคียง ซึ่งอยู่ที่ 18 บนเวทีลีก วันเจอกันหนล่าสุดในรายการนี้เช่นกันเมื่อปี 2017 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นทีมเจ้าบ้านขยี้ 4-0 ปรีวิว FA คัพอังกฤษรอบ 3 วันจันทร์ที่ 8 มกราคม 2567 วีแกนจากลีกวันปะทะแมนยูไนเต็ด เวลา 3:15 น.ถ่ายทอดสดบีนสปอร์ต 3 สนาม DW Stadium กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ วีแกน เช็คเนื้อตัวก่อนแข่งฌอน มาโลนีย์อดีตแข้งเดอะลาติก ชุดสร้างเทพนิยายซิล FA คัพฤดูกาล 2012-2013 ปัจจุบันผันตัวขึ้นมาคุมทีมเอง โดยหมดสิทธิ์ใช้งานทอมเพียส เจสันเคอร์บาดเจ็บ ทั้งยังต้องลุ้นฟิตสตีเฟนฮัมฟรีย์ สกอตสมิธ ขณะที่เจมส์บาลากิซี่หมดสัญญายืมตัวส่งกลับลิเวอร์พูลเรียบร้อย ส่วนการจัดทัพฝากความหวังไว้กับจอร์จมาเกนนิส หอกเก๋าอดีตทีมชาติไอร์แลนด์เหนือซีซั่นนี้ซัดไปแล้ว 5 ประตู รวมถึงคาลัมแม็กมานามานปีกวัย 32 อีกหนึ่งสมาชิกตัวจริงชุดโค่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดชิงเมื่อ 11 ปีก่อน แมนยูไนเต็ดด้านเอริค เทน ฮากนายใหญ่ปีศาจแดงเตรียมส่งอองเดโอนาน่าโกมือหนึ่งสิทธิเอกเฝ้าเสาต่อไป จนถึงเกมลีกรับมือท็อตแนมฮอสเปอร์วันอาทิตย์ที่ 14 มกราคมอีกนัด หลังเจรจาขอปล่อยไปรับใช้ทีมชาติแคเมรูนล่าช้ากว่ากำหนด แต่คนละกรณีกับโซฟิยานอัมราบัตมิดฟิลด์ที่เดินไปเข้าแคมป์โมร็อกโกเรียบร้อย ขณะที่ราสมุสฮอยลุนหัวหอกแดนิชที่ป่วยวืดแมตช์พ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์รวมถึงสกอตแม็กโทมิเนกองกลางลูกรักอีกคนต่างพร้อมคัมแบ็กตัวจริง สำหรับตัวบาดเจ็บไม่มีเพิ่มเติมและหลายรายใกล้คืนสนามเต็มทีในช่วงเดือนมกราคมนี้ ไม่ว่าจะเป็นลุค ชอว์ ไทเลอร์มาเลเซีย ลีสโนมาติเนส เมสัน เมาท์ วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ กาซิเมโร และอองโตนี่ มาร์คยาว นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม วีแกน 4-2-3-1 แซม ทิคเคิล ชองแคลร์ ชาลีฮิว เลียม มอริสัน สตีเวน เซสยง เลียม ชอ บาบาจีเด อาดิโก คัลลัม แม็กมานามาน คัลลัม แลง มาเชียล โกโด จอร์จ มาเกนิส แมนยูไนเต็ด 4-2-3-1 อองเด โอนาน่า อดอน วานบิสซาก้า ราเฟล วาราน จอห์นนี่ อีแวนส์ ดิโก้ ดาโล สกอต แม็กโทมิเน คริสเตียน เอริกเซน อเลฮันโด การ์นาโช บรูโน่ แฟร์นันด์ มาคัส แรชฟอร์ด ราสมุส ฮอยลุน ความน่าจะเป็นของเกมแมนยูไนเต็ดคงจัดทัพค่อนข้างเน้นไม่ได้ rotation พร่ำเพรื่อไหนๆก็เหลือลุ้นแชมป์แค่รายการเดียวแล้วถึงแม้ทรงบอลอาจจะพาแฟนบอลเครียดบ้างแต่ด้วยคุณภาพขุมกำลังห่างชั้นกันเยอะเชื่อว่าน่าจะเข็นเอาชนะวีแกนได้แบบไม่มีปัญหา ผลการแข่งขันที่คาดวีแกนแพ้แมนเต็ด 1-3 เริ่มจากเกมพบวีแกนเอริค เทน ฮากกระตุ้นแข้งแมนยูงัดฟอร์มเก่งปราบทุกทีมเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมเก้าอี้ร้อนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระตุ้นลูกทีมต้องงัดฟอร์มที่ดีที่สุดออกในสำหรับโปรแกรมต่อๆไปโดยเริ่มจากแมตช์พบวีแกนแอตเลติกทีมในศึกลีกวันเกม FA คัพรอบ 3 วันจันทร์ที่ 8 มกราคมนี้ ปีศาจแดงทำผลงานได้น่าผิดหวังอย่างมากในฤดูกาลนี้ โดยในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษพวกเขาแพ้ไปถึง 9 เกมมีแค่ 31 แต้มรั้งอันดับ 8 ห่างจากลิเวอร์พูลจ่าฝูง 14 คะแนนส่วนศึกคาราบาวคัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตกรอบไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ศึก FA คัพดูเหมือนจะเป็นความหวังเดียวที่แมนเต็ดยังพอจะมีลุ้นคว้าโทฟี่แชมป์เพื่อนำไปประดับในตู้โชว์ของสโมสร โดยเทนฮากยอมรับว่าลูกทีมของตนต้องสู้แบบถวายหัวหากอยากจะประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้ เราต้องลงเล่นหลายเกมในพรีเมียร์ลีกและ FA คัพในฟุตบอลถ้วยมันคือการแข่งขันที่ถ้าคุณไม่สู้คุณก็ตายเราต้องพร้อมอย่างเต็มที่เพราะคู่แข่งของเขาจะใส่แบบเต็ม 100% โดยเฉพาะการเล่นเกมฟุตบอลถ้วยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมและความคาดหวังก็เหมือนกันทุกเกมนั่นก็คือเราต้องการคว้าชัยชนะมันไม่สำคัญว่าเราจะเล่นเกมเยือนหรือในบ้านเราต้องคว้าชัยชนะให้ได้กุนซือชาวดัตช์ระบุ เปลี่ยนไปปั้นเด็กเทนฮากเรียกดาวรุ่ง 6 คนซ้อมชุดใหญ่แมนยูก่อนเตะ FA ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแววปรับทัพส่งสำรองและดาวรุ่งลงสนามเต็มอัตราในเกม FA คัพรอบ 3 กับวีแกนแอตเลติกจันทร์ที่ 8 มกราคมนี้ภายหลังยังคงมีปัญหานักเตะชุดใหญ่บาดเจ็บอยู่หลายราย และเอริค เทน ฮากเปิดโอกาสให้บรรดานักเตะจากทีมเยาวชนเข้ามาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่มากถึง 6 รายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดจะลงเล่นกับวีแกนวันจันทร์นี้สำหรับถ้วย FA คัพที่เป็นแชมป์เดียวซึ่งมีความเป็นไปได้สำหรับทัพปีศาจแดงในซีซั่นนี้ภายหลังตกรอบหมดแล้วทั้งคาราบาวคัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพร้อมกับไม่ได้ไปต่อในยูโรปาลีกด้วย เวลานี้เทนฮากยังคงหลงเหลือตัวเจ็บอยู่หลายรายที่คาดว่าจะไม่พร้อมในเกมถัดไป มีทั้งลุค ชอว์ ไทเลอร์มาเลเซีย ลิสโดมาติเนส กาซิเมโล วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ แฮร์รี่ แม็กไกวร์จนถึงอองโตนี่ มาร์กยาว และเจดอน ซานโช ล่าสุดมีรายงานระบุว่าเทนฮากเรียกตัวนักเตะเยาวชนถึง 6 รายมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ประกอบด้วยมักซี่ โอเยเดเล่ โอมารี ฟอร์สัน ไอแซค แฮนเซน อาโรน โจฮูกิล โชล่าชอทาย และแซมเมเร่ รวมถึงยังมีแดนกอที่ร่วมซ้อมกับชุดใหญ่อยู่ก่อนแล้ว นอกจากนั้นยังมีวิลลี่ ความบาล่า เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งฝรั่งเศสที่นอกจากจะลงซ้อมแล้ว ยังถูกคาดหมายว่าจะลงตัวจริงในแนวรับด้วยเช่นกัน ทั้งนี้หลังจากพ้นเกมกับวีแกนแล้วทีมปีศาจแดงจะลงสนามกับสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกนัดที่ 21 วันที่ 14 มกราคม ก่อนพักเบรกหนีหนาวและจะกลับมาพบกับวูฟ 1 กุมภาพันธ์ต่อไป ตั้งค่าตัวแล้วแมนยูพร้อมขายราฟาเอล วารานก่อนปิดตลาดมกราคม ฟุตบอลนิวส์สื่อเยอรมันเผยแมนยูไนเต็ดตั้งเป้าขายราฟาเอล วารานออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวนี้และตั้งราคาขายเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวฝรั่งเศสเอาไว้เรียบร้อยแล้ว วารานถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในขุนพลเรดเดวิลที่สโมสรหวังขายทิ้งแลกกับการรับทรัพย์ในเดือนนี้หลังจากเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาซื้อหุ้น 25% ของสังเวียนแข้งโอลด์แทฟฟอร์ดโดยเศรษฐีอังกฤษมีแผนสร้างทีมขึ้นมาใหม่ต่อกรณีของกองหลังวัย 30 ปีสื่อเยอรมันเผยเมื่อ 7 มกราคมว่าแมนยูไนเต็ดตั้งราคาขายอดีตเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมเรอัลมาดริดเอาไว้แล้วที่หลัก 26 ล้านปอนด์หลังจากสโมสรเลือกใช้ออปชั่นต่อสัญญากับวิกเตอร์ลินเดเลิฟกองหลังทีมชาติสวีเดนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากวารานแล้วแมนยูไนเต็ดมีกองหลังตัวกลางอยู่ในสังกัดหลายรายทั้งจอห์นนี่ อีแวนส์ แฮร์รี่ แม็กไกวร์และลิสโดมาติเนสที่น่าจะคืนสนามได้ในอีกไม่ช้า มีการเปิดเผยว่าวารานได้รับความสนใจจาก2ทีมในซาอุดิอาระเบียทั้งอัลนาเซอร์และอัลอิตติฮัดขณะที่สกายเยอรมันเผยว่าเขาหวังค้าเกือกในยุโรปต่อไปและได้รับการจับตามองจากบาเยิร์นมิวนิกหากเสือใต้พลาดการได้ตัวเอริกไดเออร์ปราการหลังทีมสเปอร์ คนละชั้นชัดเจน เควินเดอบรอยน์บรูซ2เกมแอสซิสต์เหนืออันโตนีแฟนบอลแมนยูไนเต็ดปวดหัวจี๊ดหลังจากเควินเดอบรอยน์มิดฟิลด์แมนซิตี้กลับมาลงสนามเป็นครั้งแรกหลังหายเจ็บและสร้างผลงานแอสซิสต์แซงอันโตนีปีกทีมชาติบราซิลได้อย่างง่ายดายเดอบรอยน์เรียกความฟิตกลับมาลงเล่นให้เรือใบสีฟ้าได้แล้วในฐานะตัวสำรองเกม FA คัพรอบ 3 ที่แชมป์เก่าเฝ้าบ้านขยี้ฮัดเดอร์ฟิลด์ 5-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคมและโชว์ฟอร์มผ่านบอลให้เชลมี่โดกูกดประตูปิดท้ายนาทีที่ 74 ได้อย่างเหนือชั้นจากการสาดบอลข้ามฟากจากเสาแรกไปเสาไกล และที่สำคัญสตาร์ทีมชาติเบลเยียมใช้เวลา 17 นาทีในสนามเท่านั้นก็จัดแจงแอสซิสต์ได้เนื่องจากเขาได้ลงเล่นในนาทีที่ 57 โดยเมื่อรวมผลงานในเกมเปิดซีซั่นซึ่งเขาบาดเจ็บไปนานนับจากนั้นจอมทัพแมนซิตี้จัดไป2แอสซิสต์แล้วจากเวลาที่อยู่ในสนามรวม 82 นาทีสำหรับอันโตนี่ดาวยิงทีมผีแดงซึ่งซีซั่นนี้ไม่มีทั้งประตูและแอสซิสต์มีเวลาอยู่ในสนามมากกว่าลิบลับรวมแล้วเกิน 1,200 นาทีจาก 21 นัดในทุกรายการ เบื้องหลังการเข้าพบทีมบริหารชุดใหม่แมนยูของเอริค เทน ฮาก เอริค เทน ฮากกุนซือชาวฮอลแลนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกออกมาเปิดเผยว่าการเข้าร่วมประชุมกับกลุ่มอินออสนำโดยเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษนั้นเป็นไปได้ด้วยดี แรดคลิฟเดินทางมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดในวันคริสต์มาสอีฟที่ผ่านมาหลังบรรลุข้อตกลงซื้อหุ้นจำนวน 25% ของแมนยูไนเต็ดโดยเทนฮากและทีมบริหารของอินออสประกอบด้วยเซอร์เดฟเบรลฟอร์ดและชองโครดบองได้พูดคุยกันหลายชั่วโมงเลยทีเดียว เทนฮากกล่าวว่ามันเป็นการพูดคุยที่เป็นเรื่องเชิงบวกมาก เรามีการประชุมที่ยาวนาน และนั่งหารือด้วยกันหลายชั่วโมง ในหลายๆประเด็นเราก็มีความเห็นตรงกัน มันเป็นการประชุมที่สร้างสรรค์มาก และเราก็ตั้งตารอที่จะได้ทำงานร่วมกัน เป็นที่คาดว่าอินเนออสจะทำการเปลี่ยนแปลงสำคัญต่อโครงสร้างของแมนยูไนเต็ดหลังจากได้รับการยืนยันในฐานะผู้ถือหุ้นอย่างเป็นทางการ ในราว 6-8 สัปดาห์ข้างหน้า และเทนฮากมองว่ายังเร็วเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ และคลิปและทีมงานของเขาเดินทางมาที่แมนยูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และใช้เวลาอยู่ในอังกฤษ 2-3 วัน เพื่อทำความรู้จักกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสโมสร และทำความเข้าใจว่าถึงโครงสร้างการทำงานของพลพรรคปีศาจแดง เทนฮากกล่าวต่อว่าเราต้องปล่อยให้มันสงบลง พวกเขาแค่เข้ามาแนะนำตัวเอง พวกเขามีไอเดียดีๆทั้งนั้น เราจึงต้องดูว่าเราจะบูรณาการอะไรได้บ้าง เราจะทำงานร่วมกัน แต่คุณไม่สามารถบอกได้ว่าหลังจากผ่านไป1วัน เรามีการถกเถียงกันเรื่องนโยบาย และผมคิดว่าเราต้องเดินไปด้วยกัน แรดคลิฟเบลฟอร์ดและโครดบองยังจะใช้เวลาอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและศูนย์ฝึกซ้อมแคร์ริงตันในสัปดาห์นี้ ก่อนที่พวกเขาจะได้รับการอนุมัติการซื้อหุ้นจากพรีเมียร์ลีกและเข้ามาบริหารงานแมนยูไนเต็ดอย่างเต็มตัว รายงานระบุว่าเบลฟอร์ดเป็นผู้นำการประชุมในหลายครั้งที่ผ่านมา ซึ่งเขาอ้างถึงความท้าทายด้านประสิทธิภาพของแมนยูไนเต็ดและเน้นย้ำถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการทำงานที่ล้มเหลวตลอดทศวรรษที่ผ่านมา คาดว่าเบลฟอร์ดจะนำผู้อำนวยการด้านเทคนิคคนใหม่เข้ามาทำงานกับแมนยูไนเต็ดและนั่นจะทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับอนาคตของผู้กำกับฟุตบอลคนปัจจุบันอย่างจอห์นเมอร์เทอร์ รวมไปถึงทีมงานเจรจาซื้อขายทั้งหมด ขณะเดียวกันมีรายงานอ้างว่าเบลฟอร์ดยังบอกกับเจ้าหน้าที่อินออสว่าจะเข้ามาดูแลกิจการฟุตบอลของแมนยูไนเต็ดอย่างเต็มตัว และรวมถึงการกำหนดอนาคตของเทนฮากซึ่งตกอยู่ภายใต้แรงกดดัน หลังจากครึ่งฤดูกาลแรกที่ย่ำแย่ โดยที่ทีมของเขาพ่ายแพ้ถึง 14 นัด และตกรอบทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวครับ แม้เทนฮากจะระบุว่าการประชุมเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ดูเหมือนว่าอนาคตของเจ้าตัวยังคงอยู่ในเครื่องหมายคำถาม และน่าสนใจว่าหากอินออสเข้ามาบริหารงานเต็มตัว โค้ชชาวดัตช์รายนี้จะยังเป็นตัวเลือกแรกสำหรับแผนการในระยะยาวหรือไม่ กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ